มาด้วยนะคะ FC นู่น
สวัสดีค่ะอยู่
ไปส่งยายบ้านเสียง
ไปส่ง
กับ
ชัย
ยายบ้านไหนนะแม่
ช่องปุ๊แม่น้องหมิว
บ้านเสียงชัยติดกันตรงนี้แหละ
อืม
นี่คอยดูนะปุ๊
มันมีสามมุม
ฮะ
หมู่บ้านแต่ละหลังในหมู่บ้านนี้ดูดิ
อู
มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนี่
้
นี่ร้านเขาก็เหมือน
อู
อันนี้ก็ได้
กรุงเทพเลย
้
ร้านค้าก็เยอะ
ร้าน น้อย
โอ้
ร้านค้าเป็นทองลงเป็นร้าน
โอ้โหมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะคะทุกคน
มีแต่บ้านเศรษฐีนะคะ FC นี่
นี่เขาไปขายอยู่นู่นเลยนี่มาสร้างบ้าน
ใช่ไหม
เขาไปค้าขายกัน
ขายอยู่ชลบุรีเลยกรุงเทพนั่นแหละขายอย่าง
ดูดิ
แต่บ้านหลัง
ร้านลูกสาวอย่าง
บ้านใหญ่
ใหญ่ๆ
นี้นะ
มาก
บ้านอาแวะมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะคะ
อ
คืรูก็เยอะรับ
ม
ลูกก็เยอะ
ราชการก็เยอะเป็นหมอเป็นอะไรในหมู่บ้านนี้น่ะ
อืม
เราเอา
อืม
ไปข้างหน้าก็โรงเรียน
ไปข้างหน้าก็โรงเรียนแม่บอก
โรงเรียนอยู่ขวามือ
นี่นะคะ FC
มีรถทุกบ้านไม่มีบ้านไหนไม่มีรถหมู่บ้านนี้
อืม
ถ้าไม่มีมันก็ออกยากมันไกลเนาะ
ดูดูดูบ้านมีแต่หลังสวยๆทั้งนั้นเลยนี่
มีแต่หลังใหญ่ๆนะคะบ้าน
นี่
ណាវាឃ្លើយ
เอ้ย
អញចង់ដៃអើយកូនចៅគេអាប្រុសក៏200អាស្រី200អស់ ហង គេអោយ អញលា200
เออแกออยมาวิ่ง
ยาย
อันนี้บ้านผู้ใหญ่นี่
โอ
អើយអញអ ត់ แล้ว
้ นี่มีรถอะไรนี่รถนี่บ้านผู้ใหญ
บ้านผู้ใหญ่ บ้านผู้ใหญ่ห่ลังเบิ่มเลย
นี่
ปรับนะปรับ
ใหญ่ๆนะคะ FC
อืม
เงาะกระบาล
ตรงอย่างนี้วัด
มีแต่บ้านเศรษฐ
นี่ตรงนี้โรงเรียนอยู่ติดเลยนี่นี่
ี
นาฟรี
โรงเรียนนี่วัด
อืม
อันนี้โรงเรียนที่พี่เสือเรียน
ติดกัน
อันนี้โรงเรียนที่
ตอนประถมนี่
โอ
เสือเรียน้นะคะนี่ โรงเรียนนี้ที่เรามามอบเจลใช่ไหมเสือ
โรงเรียน
มอบเจลแอลกอฮอล์
เรามามอบเจลแอลกอฮอล์นะคะ
อืม
มีแต่บ้าน
ชื่อหมู่บ้านพี่เสือคือบ้านอาแวะ
บ้านอาเวะ
อาแวะ
ส่วนที่บ้านที่เราจะมาส่งคุณยายทวดเนี่ยชื่อบ้าน เสียงชัย
เสียงชัย
นี่แค่นี้เองนี่เสียงชัยแยกหมู่ไปแล้ว
อื
ส่วนมาก
ม
อันนี้คือหมู่บ้านเสียงชัย
มีแต่ บ้านเศรษฐีบ้านคนรวยเนาะ
บุ
บ้าน
ย
มีแม่ค้าพ่อค้าเยอะไปอยู่กรุงเทพชลบุรี
เสียงชัยก็
ไปอยู่ชลบุรี
บ้านเสียงชัยก็ประมาณ100 กว่าหลังใช่ไหม
ขายอย่างเขาลูกสาวเลยต้องขายเยอะอยู่ชลบุรี
มีประมาณ100 กว่าหลังนะบ้านเสียงชัย
ขายเหมือนกับน้องเสือนะเหรอขายของชำ
เออตรงนี้แหละ
นี่ร้านตรงนี้ก็108 พันยางเนี่ยร้านนี้นะ
อื ม
ร้าน 108 พันอย่าง
ไม่ใช่ว่า
นู่นนะคะ
ไม่ใช่ว่าเล็ก
เห็นไหมป้ายหมู่บ้านอยู่นี้
นี่นะคะบ้านเศรษฐีนู่นมีหลังใหญ่ๆ
โอ้ นี่
ยายทวดอยู่กับใครตอนนี้
ๆอยู่สองคนแหละแต่ว่าชรีเขาอยู่จอมพระก็มาดูเยี่ยมดูบ่อยมาดูแล
มีแต่บ้านใหญ่ๆนะคะ FC
แล้วก็ไอ้ตึงก็อยู่นู่นเขตขันตะบงแต่เขาก็มาดูแล โอ้ยกระทบพวกข้างเคียงอ่ะ
โอ้ยถม ถมมันยังสูงปานนั้น
เสือพาไป
ถึงหรือยังบ้านคุณยายถึง
พาเที่ยว
ข้างอ่ะ
หรือยัง
หมู่บ้านนะคะพาชมหมู่บ้านนะคะ
จำบ้านตัวเองได้อยู่ใช่ไหม
เนี่ยดูสิทำรั้วติดกันไปเลย
โอ
ค้าขาย้
ดูดิ หลังใหญ่โต
ไม่
ทางนี้ก็มีแต่หลังสวยๆนะคะ
มาก
FC นะคะ
ไหนเข้าตรงไหน
ตรงนี้แหละความมือเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้บ้านคุณยายเหรอทำไมหลังใหญ่จังอ่ะ
ยายอยู่กับตาสองคน
อยู่สองคนนี่นะหลังเริ่ม
อยู่สองคนกับคุณ
แล้วเมื่อเช้า
เลย
ตา
แล้วยายขึ้นบ้านไหวเหรอ
ยายมายังไง เมื่อเช้ายายมาแบบไหน
อยู่ข้างล่าง
มีรถ ขับทางนี้แหละแต่เขาไม่รอยาย
อืม
ยายเขาให้นอนอยู่ก่อน
นี่นะคะมาส่งคุณยายนะคะที่บ้าน
มาส่งยายบ้านหลังมาเริ่มเลยนะคะ
บ้านก็สีเหลืองไม่รู้เหมือนใครชอบสีเหลืองเนี่ย ลูกหลานชอบสีเหลือง บ้านก็สีเหลืองนะคะ นี่ โอ้โห ประตู
คุณยาย
<laughs>
ตะเวิงเมาแล้วนะสรอบหน้าสรอบหลัง
มา ถึง
<laughs> เมา
ไม่อันนี้นะ
ไปร่วมงานแต่งหลาน
อันนี้ออกก่อน
มาไม่ได้เป็นช่วย
ไม่
ไปได้แต่กลับไม่ไหว
ไปได้แต่ไม่ไหวเพราะว่าเป็นไรคุณยาย
เพราะกรึบ
กรึบไปกี่กรึบคุณยาย
กรึบไปหลายกรึบ
อ๋อกรึบไปหลายกรึบยายก็เลย
เข้าทางไหนน่ะเข้าตรงครัวใช่ไหมหรือว่าเข้าหน้าบ้าน
ดูคุณยายกรึบมานะคะคุณยายก็เดินไม่ไหว
โอ้ยเสือหอมแก้มหนู
อ้าวไม่ทัน
เลย
หอมแก้ม
อีกคุณยายอีก
หอมแก้มหนู
จะเข้าทางไหนจะเข้าทางไหน
โอ้ ลูกเยอะแต่ไม่มีใครเขาอยู่
ลูกเยอะแต่ไม่
คุณยาย
เออ
คุณยายคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
จ้า
เข้าทางโน้น
ปีนี้
โอ้ย 85
บ่แม่เข้าทางโน้น
ยังมีกำลังใจกรึบอยู่เหรอ
86 แล้วลูก
งานแต่งลูกหลานก็ต้องสนุกหน่อยหนึ่ง
โอ้ยายก็เลยกรึบให้เลยนะคะ
โอ้ เอานั่งนั่งก่อนนะ
ลูกเยอะแยะมีแต่เขาทำงานหมดลูก
โอ้เอานั่งก่อนจ้ะ
มีใครเขาอยู่แล้วอยู่สองคนผัวเมียโอ้
ยายบอกว่ายายกรึบ
อยู่สองคนตา
ย
มา
ยาย
เลยตอนไปได้ขากลับไม่ได้
ต่ออะไร เปิดไม่ได้บอก เปิดก็ที่เปิดได้
โอ้
เปิดเลื่อนไม่ได้เปิดผลักเข้า
มันเลื่อน
ไหนตาอยู่ไหนอ่ะ
บ้านหลังใหญ่อยู่ยายตาสองคนนะคะ
เป็นยายทวดนะฮะของตระกูลเรา
อยู่คุณยายกับคุณตานะคะ
เกือบไม่ออก
โอ้ยคุณยาย
ตาไว้ตามานี่ก่อนให้ลูก
ตาเลยตามาหาลูกหลานหน่อยวะสั่น
ดูทีวีทั้งวันดูลิเกด้วย
ฮะ
<laughs> ดูลิเกทั้งวัน
ดูลิเกเหรอ
ตานั่งอยู่เลย
ทำไม
แมวอย่าง
ทำไมอ่ะไปทำอะไร
ที่นอนสวยนะเตียงที่นอน
ลูกหลานเขาหามาให้บอก
อ๋อ
ลูกมาหามาให้
ป้า
ไหนเข้าไปได้บ่
โอ้โหเหมือนอยู่ดาราเลย
นี่ไง
เอออย่างนี้เลยนี่
คุณตาแข็งแรงเนาะ
นี่ไงตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ
อายุมาน้เธอนี่ส่งไงอายุมาน
95
ต่อนี้ต่อต่อไป
95
93
ต่อสาม
โอ
93
เก้าซัม้เบย
93นะคุณตาทวดนะฮะ
เอ้
คุณยาย85คุณตา93
ย
ไหนบอกที่นอนสวยไหนขอดูหน่อยสิ
อืม
นู่น
อืม
ที่นอนสวยมาก
ดูดู
โอ้โห
ไหนไหนไหน
โอ้โห ที่นอนอย่าง
ตาจุ่มตา
ป๊าด
หรู
ที่นอนไหม
ที่นอนมีผ้าม่านด้วย
อันนี้ก็เข้ามาบ้านยาย
ยายตา
ป๊าด
ที่นอนตา
เมาแล้วนะเมาแล้วเห็น
เอ๊ะเมาแล้ว
ใจหมดแล้วเมาแล้วมั้ง
ยายเมา
รู้อะไรตัวอะไรเมาแล้วนี่เปียก
ยายเมา ยายเมา
ดูสิมีลายมังกรอีก
อ้าวจะมี
ป๊าด
ไล่มังกรด้วย
จะมีใคร
ประตูเน้นแบบ
อะไร
ลายมังกรเนาะ
หรูหราแท
คุณยายคะ
้ ดูทีวีเขาจอใหญ่มาก
บ้านหลังใหญ่อยู่กับตายะสอ่ง
ใช
นั่งดูทั้งวัน
คนโอ้โห
อยู่สองคน
ดูโซฟา
บอก
แล้วชั้นบนทำยังไงไม่เคยขึ้นหรอมั้ง
นอนดูหนัง
เฮ้ยพอช่วยเป็นน้องไฟร้านบัด
ในชั้นบน
เออ
ข้างบนไม่ได้ขึ้นแล้วอยู่ข้าง
อืม
อยู่แต่ข้างล่างแก่
ล่าง
ชั้นบนก็ให้ลูกหลานเวลาลูกหลานมาบ้านนะถึงจะได้ขึ้นไป
แล้วเพราะว่านอนดูทีวีในนี้เลยดู
ก็ดูสิไปบ้านคนซีแล้วว่า
คุณยายก็นอนดูทีวีห้องเหมือนกับห้องดูหนังเลยเสือดู
ดูมีโซฟา
นู่โยแปลเจ๊ปะเชเต้เจ๊โน
เหมือนกับห้องดูหนัง
เออไอ้ซีเลยไป
เชแต่จุ้ง
คุณตา
เจ๊ไอ้ซีเลยไป
มีตุ้ทาออยสมอปตา
95
93
93คุณยายเท่าไหร่
ใส่โอ้ย
นี่ยายก็นั่งนอนเล่นอยู่ตรงนี้บ่
85 FC นะคะ
นอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละเนาะกินตรงนี้ธรรมชาติ
93 กับ85
ลูกเขาอยู่ที่นู้นแล้วก็อยู่ในตัวอำเภอจอมพระเขาก็มาดูแลทุกวันมีอะไรเขาซื้อมากินนู่นนึ่งปลาอยู่ในหม้อเปิดดูเมื่อกี้ร้อนๆ
เวลาแมว
จ้า
บาน เออเจอแต่จับบานเนาะ
แมวเต็มบ้านประปนบ้านโกดไว้กูตะโยกูตะโอย
โยโถอ้อยเป็นตื้อ
โยโถยไปเจอตัวนะ
หนูหมื่นตึบ
แต่กินอะไรเนี่ยแต่
คุณยายคนไปได้
<laughs> หนูไม่รู้เรื่อง
ชอบเลย
ค่ะกลับไม่ได้คุณยาย
หนูหมื่นตึบหนูฟังไม่รู้เรื่อง
เจ้าเจ๊
คุณยายคุณตาแข็งแรงมากเลยอยู่คู่กันจ้า
จ้า แต่กินชอบ
โอ
โอ้ยโน้
แข็งแรงมากเลย
น้อยนาบานเด็กแม่บานโน
โนซิคอ
สีขอเบาเล่าค่ะตา
นี่อันนี้โมปีสกลนครนี่โมปีสกลนคร
คุณตาเบาเล่าจ้ะ บ้านยังเตี้ยเบาเล่า มีเล่ากับซวย
ดังเตี้ย
บานยักษ์เตี้ย
จ้า
ก็สิโคนะ
บ้านหนูน่ะมันเบาเล่าแต่ว่าหนู
แต่ก่อนบ้านยักษ์เตี้ยก็มีแต่สวยเลย
อัน สวยกับร้ายแต่ว่าหนูบอกบ่เป็น เพราะว่าพ่อแม่หนูเป็นคนอุทุมพร
ยายคนที่ไหน
ก็มัน
<laughs> ยายคน
ยาย
หมายถึงว่า
นู่นน่ะ
เป็นคนแปลกของสุรินทร์
เหรอ
นู่นน่ะมัน
พูดเขมรพูดสวยไม่ได้
คนบ้านยางเตี้ยมีแต่คนมาจากศรีเกษเต็มไปอยู่
ไม่ได้เลย รอบบ้านมิแต่ซวยเบิดเลย
เหรอ
คนละฝั่งถนนก็เป็นสวยแค่ถนนผ่ากลางซื่อๆหมู่บ้านเราเป็นสวยหมด
เหรอ
แต่ก่อนตาเป็นผ้ากับ
อ่ากอดหอมอ้า
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยเอาไหมเอาไหมคุณยาย
ย อย่าเพิ่งปล่อยมาสันวะ
โอ้
อ้าว
ยหอมยี่หลี
โอ้จ้า
หอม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 ละมุด หอมละมุดค่ะคุณยาย
เอ้ย
อ่ะข้างในฟองข้างในฟองไม่มาเติมมาทายที่มาร้องที่มาดอง
หอมอีหลี เอา
อ่ะเจ้าข้างในฟองออบเจ้าข้างในฟองอบเจ้าข้างในฟอง
อะไรอ่ะ โอ้ ย
มายายหันหน้ามา
ของหน่อยลูกเอ
ตาย
หอมกลิ่นละมุด
้ยอายุ ยาวแล้วลูกเอ้ยจะตายอะไรก็มาเองนะ
หอมกินแล้ว
จ้า
ลูก
บอกล่วงหน้าเลยเหรอยายโอ้
มา
ย ถ้ามันบอกล่วงหน้าได้แบบนี้ก็ดีที่ท้อ
ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกเดี๋ยว
โอ้ยอย่าว่าไป
โอ้ยบอกไป
4-5 ปีอีกก็
อย่าว่าไป
ตายละมั้ง
เอออย่างน้อยก็อีก15 ปีจะได้ครบ100
ใกล้จะครบร้อยแล้ว
ก็จะครบร้อย
นะแกขี่รถเครื่องไฟฟ้า
เสือเสือ
ฮะ
ได้ทำไม
ดูประตูลายมังกรหน่อย
จ้า
ขี่จักรยานไฟฟ้าได้ด้วยเห
ดิ
จ้า
รอ
โอ้ยจะห้อยยาย
จ้า
นี่ลายมังกรอยากสวยเลยนี่รูปเข้าไปดิเห็นไหมมังกรยืนกับมังกรดิ
นี่ ไปเสือไปยืน
เอาให้ยืนหันหน้ามาเออ
คุณน่ะ
ค่อยจะได้ถ่ายเอา
นี่แหละบ้านนอกอย่างนี้แหละ
โอ้โห
ประตูมังกร
เนี่ยกันอย่างนี้
ประตู
ประตูมังกร
ผมมือ
นำโชคนำทรัพย์
ทองนะ มังกรธรรมดาไม่พอทองด้วยนะคะ
เนี่ยกันโน่นนี่กันโน่นโซ่เย็นตื้อโน่นนี่
ประตูนี้จะเน้นเป็นมังกรแล้วก็ดูที่นอน
โน่นเย็นตื้อ
ที่นอนยายก็เป็นมังกร
ก็ ใช่เป็นลายมังกร
เป็นมังกรหมดเลยในเตียงน่ะ
ไป
ปะเดี๋ยว
รับไปเด้อ
หนูลากลับแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว
เตียงนอนยาย
ลากลับก่อนนะคะ
อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็ง
สวัสดีครับอายุมัน
จ้า
แรง
ขวัญยืนเด้อ
เดี๋ยวมาเล่นด้วยไหม
คุณยายกลับแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ มาส่งคุณยายนะคะที่บ้านนะคะยายทวดของพี่เสือนะคะ บ้านหลังใหญ่โตนะคะมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ